นี่ครับเป็นการทำเครื่องยำนะ อันนี้เขาเรียกยำอะไรเนี่ย ยำอะไรเอ่ย
ยำ
ยำตะไคร้
ยำสมุนไพร
ยำสมุนไพรปูม้านะฮะ ที่แรกนึกว่าจะยำแบบมะม่วง ไม่ใช่แล้วครับจะเอามาเป็นยำแบบใหม่นะเป็น
มะม่วงไม่มี
เอาไอ้นี่ออกเลยเอาน้ำแข็งออกเลย
เป็นยำ โบราณนะฮะ ยำบ้านๆนะฮะเขาเรียกว่ายำสมุนไพรนะฮะ มีส่วนประกอบของอะไรบ้างครับ
ตะไคร้ใบมะกรูดหั่นฝอยๆ
เปิดเมื่อวานมันปิดมั้ง
ตะไคร้ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ
เออยังเปิด
มีมะนาว มีพริกนะฮะ
ร้าน
แล้วก็มี นี่มีพริกนะครับแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเปิดเมื่อวานเลยไม่ปิด
ตะไคร้นะฮะ มีตะไคร้ด้วยนะครับ ตะไคร้หั่นฝอยนะฮะ
ทำแต่เจ๊ว่าเจ๊กรอบ
แล้วก็เอามา
อืมข้าวกรอบ
ยำนะฮะ
ผสมน้ำยำนะ
ผมว่ากินนั้นแบบนั้นแหละ
ผสมน้ำยำนะครับแต่ง
ธรรมดา
ไม่คน
ปรุงรสนะฮะ
กรอบเยอะ
จับใส่อย่าเทนะจับใส่อ่า
กรอบไหม กรอบนะ
นี่ครับ
เพราะว่าใส่โซดาใส่นี่มัน
ปูนี้แช่โซดาแล้ว แล้วก็ไปฟรีซนะฮะ ทำให้มันจะ
ไม่อยากตำพริกยัง
มันจะเย็นๆนะครับ
ตำแล้ว คิดว่าพอแล้ว
มันก็จะกรอบๆแหละ
อืม
ไม่มีใบสะระแหน่นี่หรอ
เออมันตรงไหนไม่มีที่ต้นน้ำตาล
ไม่ใส่จานไหมไม่จะ
จ้ะใส่จานนั้นเนี่ย
แต่กระเบื้องใช่ปะ
เรื่อง
แต่กระเบื้อง
โอเคน่าจะแซ่บแล้วแหละใส่มะนาวแล้ว ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว ชิมดูก่อน
น้ำ
ชิมน้ำดูก่อน
น้ำมันน้อยอ่ะเพราะน้ำมะนาวมันนี่
อันนี้ไม่เอาเลยใช่ปะ
อืม อืม อุ้ยแต่เจอน้ำลายไหล
เอายำยำ เป็นไงบ้างรสชาติ
แต่จูคือน้ำลาย
เป็นไงบ้างฮะรสชาติ
แซ่บ
แซ่บนะอ๋อ
ใส่น้ำปลานิดนึง
ใส่น้ำปลานิดนึงครับ
ใส่น้ำปลาหมึก
ใช้เมื่อวานโจ
เอาจานแบบนี้กับอีกจานอีกแบบนึง
จานเป็น
จานเป
ครับ จะไปไหน
แบบนี้ครับ
ของใหญ่
มันแหละ
มันไม่พอ
อาชิมดิโอ้โหหอมนะพอใส่น้ำปลานะ
อืม อืมจาน ที่ทำเอง
อืม ดีจ้า
น้ำจิ้มปูม้ามันขาดเอเค็มนิดเปรี้ยวหน่อยนะ เดี๋ยวดูก็
เดี๋ยวผมลองชิมดูนะฮะ หนึ่งชิ้นนะครับ
เนื้อกระเทียมเนื้อกระเทียม
เนี่ยสดๆบานๆเลยนะวะ
อืมกรอบ
น้องชายนี่มันโทรมาถามว่าหมดได้ยัง
หยอกเปรี้ยวๆนะฮะ
วะ
เปรี้ยวมากไหมต้องเติมอะไรอีกปะ
อืม รสชาติเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ โอเคครับกลมกล่อมได้กลิ่นของสมุนไพรที่เป็น ตะไคร้นะครับใบมะกรูดนะครับ มันจะดับช่วยดับคาวได้เยอะนะฮะ นี่ครับ โอเคเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในจานนะครับ
ที่ลูกเมื่อวานเขาไม่ไปสนิทนู้น
โอ้ยมันตั้งมีตั้งแต่เมื่อก่อนนู้น
เมื่อก่อนแล้วเอาออกมาแล้วจ้า เนี่ยที่ลูกเก็บไว้แกงเอา
เมื่อวานนี้มันต้องมีแล้ว
ไม่เปิด
ใส่ถุงเลย
ใส่ไว้ในกล่องนู่นกล่องเมื่อวานนี้
เอาสับปะรดตีใส่ก่อน
อืม พวกนี้เก็บไว้กัน
โอ้ย
ยำบ้านๆนะฮะเป็นยำแบบ
ไม่ให้หวาน
ยำบ้านๆนะฮะโอ้โห
นี่เนอะ
กล้ามปูซะก่อนนะครับ
มันทำเปรี้ยวหวานได้นะ
อืม มันก็มันอ่อนอันเนี้ยนะ
แต่ ลูกใหญ่กับลูกเล็กกับลูกใหญ่หวานกว่าเยอะ
ราดน้ำไปเลยราดน้ำยำเลยครับนี่นะ
ใส่ไปเลย ไม่อ่อนสิเลย
อืมสีสัน
นี่ถึงตะไคร้ว่า
ขาดใบสะระแหน่อย่างเดียวนะฮะ
เอาใส่ถุงนะมองมันช่วยอ่ะถึงหลายวันเลย
โอ้ ยอดแล้วครับน่ากินแล้วฮะนี่ครับ
ใช่ไหม
นี่นะครับวางลงนะฮะ ก็จะมี แล้วก็จะมีปูม้านะฮะนี่นี่ปูม้าด้วยนะฮะ สองรายการนะวันนี้ครับ ดูยำซะก่อนโอ้โหสีสัน อะไรจะปานนั้นนะฮะผมก็เพิ่งกินครั้งแรกนะฮะยำสมุนไพรนะฮะ โดยคุณเล็กจันทิมานะครับ ยำแบบบ้านๆนะฮะ ได้กลิ่นสมุนไพรดับกลิ่นของปูแล้วดับกลิ่นคาวนะฮะเดี๋ยวไปชิมกันนะครับ